I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ไม่ใช่แค่ เจ็ด แมนยูไนเต็ดอาจปล่อยอีก แปด แข้งมีทั้งซานโชและแม็กควายอยู่ในนั้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะปล่อยนักเตะอีกถึง แปด รายออกจากโรงละครแห่งความฝันในช่วงซัมเมอร์นี้ ตาม เจ็ด ผู้เล่นที่ยืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ มีทั้งแฮร์รี่แม็กควายเจดอนซานโชและดาบิดเดเคอาร์ที่แต่ละคนสถานการณ์ยังไม่แน่นอนนักปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันปล่อยเจ็ดนักเตะที่หมดสัญญาออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับนำทีมโดยฟิลโจนและอักเซลตวนเซเบ้สองกองหลังและบรรดาดาวรุ่งอีก ห้า ราย อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ทำการรายงานว่าปีศาจแดงน่าจะปล่อยนักเตะอีกในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากหลายรายนะครับที่อนาคตยังไม่แน่นอนโดยที่ต้องจับตามองคือสองสตาร์ดังอย่างแฮร์รี่แม็กควายปากันหลังกัปตันทีมที่ตกเป็นเป้าหมายของท็อตแนมฮอสเปอร์และเจดอนซานโชนะครับปีกฟอร์มดับที่มีข่าวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สนใจดึงตัวไปเล่นที่บุนเดสลีกาเยอรมันอีกรอบขณะที่สถานการณ์ของดาบิดเดเคอาร์ผู้รักษาประตูชาวสเปนนิดก็ยังไม่แน่นอนนักเพราะจะหมดสัญญาในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้โดยช่วงที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่แต่การพูดคุยยังหาจุดลงตัวกันไม่ได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเจ้าตัวอาจจะยุติช่วงเวลา สิบสอง ปีในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดลงแล้วก็เป็นได้นอกจากนั้นยังมีผู้เล่นอีก ห้า คนนะครับที่อาจจะต้องเก็บกระเป๋าลาลงละครแห่งความฝันในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แก่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางชาวดัตช์ที่อาจจะหวนกลับไปเล่นให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หลังจากที่ตัวเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับและมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดตั้งแต่มาอยู่กับทัพปีศาจแดงเมื่อปี สองพันยี่สิบ ขณะที่เอริกไบยี่อเล็กเตเลสและสกอตแม็กโทมิเนก็มีโอกาสโดนขายทิ้งเพื่อที่จะระดมทุนไปซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาสู่ทีมโดยสกอตแม็กโทมิเนนั้นมีทางนิวคาสเซิลให้ความสนใจเซ้งต่อไปร่วมทีมอยู่ส่วนรายสุดท้ายที่อาจอำลาโอลด์แทฟฟอร์ดคืออองโตนี่มักซิเยากองหน้าชาวฝรั่งเศสนะครับหลังผลงานไม่คงเส้นคงวาและมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งโดยทำไปได้แค่ สิบเจ็ด ประตูเท่านั้นจาก สาม ฤดูกาลหลังสุดสำหรับนักเตะที่ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้คิดว่าน่าจะไม่ผิดคาดนะครับกับที่แฟนๆปีศาจแดงคาดการณ์กันเอาไว้ว่านักเตะเหล่านี้มีโอกาสที่จะโดนขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรควรขายใครทิ้งหรือไม่ควรขายใครลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเผยแมนยูเลวัตกินอีกทางเลือกเสริมแดนหน้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าหมายตาโอลิวัตกินกองหน้าของแอสตันวิลล่าเอาไว้อีกรายนะครับสำหรับนักเตะที่จะดึงมาเสริมแดนหน้าก่อนหน้านี้มีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเข้าใกล้การเซ็นสัญญาลัสมุสฮอยลุนกองหน้าของอตาลันตาที่ถูกยกเป็นหนึ่งในดาวรุ่งน่าจับตามองอย่างไรก็ตามนะครับด้วยค่าตัวที่สูงลิ่วถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรกับผลงานยิงได้เพียงเก้าประตูจากสามสิบสองเกมในซีเรียอาอิตาลีฤดูกาลที่แล้วทำให้ลัสมุสฮอยลุนยังไม่ใช่เป้าหมายที่จะมอบในสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลังจากราคาสูงกว่าที่คาดเอาไว้ทำให้ปีศาจแดงมองหาตัวเลือกอื่นไปด้วยและรายงานจาก The Athletic นะครับสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ระบุว่าพวกเขาตามเช็คฟอร์มของวัตกินที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกหลังช่วยแอสตันวิลล่าทำผลงานได้ดีจนได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับในฤดูกาลหน้านักเตะแบบวัตกินที่ยิงประตูไปสิบห้าประตูจากสามสิบเจ็ดเกมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วอาจจะเป็นตัวเลือกชั้นดีนะครับที่เอริกเทนฮากต้องการหลังจากซีซั่นที่ผ่านมาต้องพึ่งพาวอลแว็กฮอกที่ทำประตูแทบไม่ได้โดยฟอร์มของวัตกินในฤดูกาลนี้อาจจะทำให้เขาไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวมากนักถ้าย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้และนั่นอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เอริกเทนฮากชื่นชอบการมองหาเป้าหมายอื่นยังไม่เกิดขึ้นหลังจากแมนยูไนเต็ดถอนสมอจากการคว้าตัวแฮร์รี่เคนเพราะราคาที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งเอาไว้สูงเกินไปนะครับสเปอร์อยากได้ค่าตัวของกองหน้าคนสำคัญถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ทำให้แมนยูไนเต็ดต้องถอดใจกับการไล่ล่าเป้าหมายหลักของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขายังต้องพับแผนเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮมไปด้วยเพราะค่าตัวที่สูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์แม้สัญญาของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตามโดยค่าตัวของโอลลี่วัตกินนะครับจากการประเมินของทางเว็บไซต์ Transfer Market ได้ประเมินค่าตัวของโอลลี่วัตกินไว้เพียงสี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับชอบกันไหมสำหรับโอลลี่วัตกินที่มีประสบการณ์ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วและค่าตัวย่อมเยาเพียงสี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นคิดว่าเหมาะสมกับการเป็นกองหน้าตัวเป้าของปีศาจแดงหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะครับสำหรับโอลลี่วัตกิน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับแมนยูทางสะดวกเชลซีล้มแผนล่าตัวโอนาน่าเฝ้าเสาทัพสิงห์บลูได้ทำการล้มเลิกแผนคว้าตัวในประตูอินเตอร์มิลานซึ่งทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งนะครับที่จะได้ตัวไปร่วมทีมเชลซีล้มเลิกความพยายามในการคว้าตัวโอนาน่าในประตูตัวเก่งของอินเตอร์มิลานทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจเช่นกันกลายเป็นทีมเต็งที่ได้นักเตะไปร่วมทีมตามรายงานของ Evening Standard สิงห์บลูกำลังมองหาในประตูคนใหม่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเอดูอาร์แมนดี้จะถูกปล่อยตัวหลังไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโปเซติโน รวมถึงเกป้านะครับที่ยังอนาคตไม่แน่นอนนัก โดยเชลซีให้ความสนใจอดีตนายประตูอาแจ็กซ์ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา จนกระทั่งตัดสินใจล้มแผนคว้าตัวในประตูอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมทำให้เหลือเพียงแมนยูไนเต็ดนะครับที่ทำท่าจะไม่ต่อสัญญากับดาบิดเดเคอาร์มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพวกเขาจะหันไปลุ้นคว้าโอนาน่ามาร่วมทีมแทน โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวพัวพันกับนายด่านคนใหม่หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นดิโอโก้คอสตาของปอร์โตหรือจะเป็นดาบิดลายาของเบรนท์ฟอร์ดอีกด้วย แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับชอบคนไหนสำหรับประตูคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเบนฟิก้าเสนอขายกอนซาโล รามอสให้แมนยูไนเต็ดถูกๆแค่ แปดสิบ ล้านปอนด์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอขายกอนซาโล รามอสกองหน้าของทีมเบนฟิก้าด้วยค่าตัวแสนถูกแค่ แปดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าจอร์จเมนเดสเอเจนต์ชาวโปรตุเกสได้เสนอที่จะให้กอนซาโล รามอสย้ายจากทีมเบนฟิก้าไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเปิดราคาค่าตัวแสนถูกนะครับแค่ แปดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นและทีมเบนฟิก้าก็พร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอทันทีหากทีมปีศาจแดงนั้นยื่นดีลมาให้จอร์จเมนเดสเผยว่ากอนซาโล รามอสกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งอยู่ในความดูแลของเขามีความคุ้มค่ามากกว่าแฮร์รี่เคนหลายเท่าหลังจากที่ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เรียกค่าตัวจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์กอนซาโล รามอสโชว์ฟอร์มในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยยิงไปได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สี่สิบเจ็ด นัดแถมเจ้าตัวยังสามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับทีมชาติโปรตุเกสในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เมื่อปลายปีที่แล้วโดยจอร์จเมนเดสมีความต้องการที่จะให้กอนซาโล รามอสย้ายออกจากทีมเบนฟิก้าไปเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งนอกจากจะติดต่อไปยังแมนยูไนเต็ดแล้วก็ยังติดต่อไปอีกหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าเป็นต้น ปิดท้ายกันที่ทีมนี้ทีมเดียวเปแอสเชพร้อมขายเอ็มบัปเป้ให้กับแมนยูสื่อต่างประเทศได้รายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมขายคิริยันเอ็มบัปเป้กองหน้าของทีมไปให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรชื่อดังในลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมขายคิริยันเอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามนะครับสโมสรชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการให้กลุ่มทุนจากกาตาร์เทคโอเวอร์สโมสรเพื่อนำเงินทุนมาใช้ในการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมโดยสื่อดังรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมที่จะขายคิริยันเอ็มบัปเป้ให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วหากว่ากลุ่มทุนจากประเทศกาตาร์นำโดยซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีเทคโอเวอร์ทีมปีศาจแดงได้สำเร็จดาวยิงชาวฝรั่งเศสไม่ต้องการที่จะใช้เงื่อนไขในการขยายสัญญาหนึ่งปีตามที่เซ็นไว้กับปารีสแซงต์แชร์แมงทำให้ทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากพิจารณาขายกองหน้ารายนี้ออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แทนที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆหลังหมดสัญญาในกลางปีหน้าและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด มิถุนายน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Wanna know.